โอ้ ทางดีขี่สบายครับมีแต่ก้อนหินโอ้โชคกำปอกเลยนะ
พักรถได้แป๊บเดียวฝนก็ตกแล้ว
ตอนนี้ไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับจริงๆแล้วเราอยากให้ฝนตกแต่ตอนกลางวันนะครับ ตอนนี้6 โมงกว่านะครับ กลับบ้านไม่ได้นะ <laughs> บรรยากาศโคตรแบบ เหมือนคนเหงาอ่ะนั่งดูฝนตกฟ้าร้องครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel On The Lolh นะครับ วันนี้เราก็จะไปขี่รถเล่นน้ำตกกันนะครับ ที่น้ำตกคอยนาง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มพีทีบ้านตาดนะครับ สมาชิกเราก็จะมีบาร์หนองคายนะครับเวฟ 110i แล้วก็ CT 125พี่ตู่แล้วก็ MV 90T ของบุญนวลไรเดอร์นะครับ แล้วก็ CX 125รถผมแล้วก็ Z 125น้องตอง ตอนนี้ก็นัด น้องแมนช่องไปกันนะครับ ที่อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดร ไปเจอกันที่นั่น เดี๋ยวถ่ายรูปกับบุญด้วนกัน
โอ้ยชุดนี่แหละจำได้เลยนี่
มาแล้วครับแอดมินไปกันสวัสดีครับสวัสดีครับ มาถึงอำเภอหนองแสงแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เดี๋ยวแวะปั๊มพีทีที่อำเภอหนองแสงก่อน เติมน้ำมันที่พีทีหนองแสงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเจ้าถิ่นนะครับ น้องเล็ก ขับเวฟ 110 ไปมาอีกคนหนึ่ง โดยทริปนี้เราจะมีรถทั้งหมด7คันนะครับ สมาชิกทั้งหมด7คน ตอนนี้ก็มาตลาดนะครับ แวะหาซื้อ ของกินนะครับ พวกอาหารสดพวกอะไรไปทำกิน อันนี้ผมก็ไม่เคยมานะครับ ไม่มีใครเคยมาเลย7คน เอ้ย มี7คันนะครับ มีน้องแมนเคยมาคนเดียว วนอุทยานน้ำตกคอยนาง เดี๋ยวลงชื่อลงทะเบียนกันก่อนนะครับ ก่อนเข้า ลงทะเบียนที่จุดคัดกรองกันเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปหาที่จอดรถกัน เจ้าหน้าที่บอกว่าจอดรถตรงจุดกลางเต็นท์นะครับ
เตรียมของเสร็จแล้วนะฮะ เราก็เดินเข้าไป ยังจุดน้ำตกนะฮะอันนี้มีทั้งจิ้มจุ่มนะครับส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวนะ น้ำตกน่าจะไม่ถึง50 เมตรนะของเยอะ แต่ละคน เต็มทุกคนนะ โหทาง ง่ายโพด ไม่ใช่สไตล์เลยนี่ครับระวังลื่นนะ เดี๋ยวเราตัวหนักกว่าเพื่อนนะเดินเร็วไม่ได้ครับเดี๋ยวลื่นครับปีสไปอันเดอร์เลาะนะ อันนี้บรรยากาศนะครับเริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ โอ้สะพานที่มาหักว่ะ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ QC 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 ผ่านนะครับผ่านไปได้นะ
เดี๋ยวเราลงเดิน ลงไปข้างล่างนะครับ ก็ แวะเล่นน้ำ รับประทานอาหารกันเรียบร้อย ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ 16 นาฬิกา สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคเจอกันสวัสดีครับ ส่วนพวกเราจะใช้เส้นทางนี้นะครับเพื่อที่จะไปภูฝอยลม ตัวนี้น่าจะผ่าน บ่อก๊าซ
ลุยเลยดีๆนะ
ถ้ำสหายไปนี่คุณด้วนจะพาเพื่อนๆไปเส้นหลังวัดถ้ำสหายกันนะครับ
ตอนนี้ก็เตรียมตัวนะครับ ความสนุกเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว
ความสนุกเริ่มขึ้นแล้วงั้น <laughs> ดูหน้าเขานะครับดูหน้าเขา <laughs> ไปน้ำไปเลย
ทางดีขี่สบายครับ มากับเราฮะ ไปไป ยาวไป <laughs> เว็บวัยรุ่นอินโดนะครับมาแล้ว สปอตไลท์สั่นดึกๆ ลุยต่อครับไปออกบ้านผาสิงห์พอดีนะ ทางดีขี่สบายครับ ไม่มีหลุมมีบ่อ มีแต่ก้อนหิน โอ้โห CT 125ครับ โอ้โห ชิวๆนะ โอ้โห โอ้โห นะครับ ชิวเกิน เอ้ยเอ้ย โอ้โชกจำปอกเลยนะ โอ้ โห ว่าได้เขานะครับ แม่ง โอ้ย โอ้ โหต้องเปลี่ยนลาย เอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้โหต้องได้เอาส้นน่องนะครับส้นน่องเหยียบเบรกแล้วนะครับ มันลื่นนะมันลื่นนะครับ โอ้
ไปดิไปเลย
เอ้ย
ตอนนี้ลงจากเนินนั้นมาได้นะครับก็เลยพักรถกัน พักรถได้แป๊บเดียวฝนก็ตกแล้ว เดี๋ยวเส้นนี้เราก็จะไปลงข้างวัดถ้ำถ่ายนะครับแล้วก็ลงไปหมู่บ้านผาสิงห์ โอเคมาถึงทางแยกวัดถ้ำสหายนะครับเลี้ยวขวาคือไปวัดถ้ำสหายเลี้ยวซ้ายคือไปวัดเอ้ยไม่ใช่เลี้ยวซ้ายคือไปผาสิงห์ <laughs>
นั่งกินน้ำร้านไหนเนี่ย
ฮะ
นั่งกินน้ำร้านไหน
ร้านต้นไม้เลยอะ
เขาเปิดอยู่อ่ะ
เปิด ถึงแยกบ้านผาสิงห์นะครับเลี้ยวขวาคือกับบ้านเรา ตรงไปก็เข้าหมู่บ้านผาสิงห์ ตอนนี้ก็จะเลี้ยวขวาไป ร้านภูผาสิงห์กาแฟสดนะครับ
ตอนนี้ก็ฝนตกนะฮะ เมื่อกี้เราลงมา เส้นทางธรรมชาตินะครับ ก็มาแวะกิน น้ำนะครับ พักผ่อนก่อนกลับบ้านนะฮะ พอดีฝนตกด้วยนะครับ ก็มาหลบฝนนะครับ ก็มาแวะที่ภูผาสิงห์นะครับ กาแฟสดนะครับ ที่บ้านผาสิงห์นะฮะมาแทบจะประจำนะครับที่นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพักผ่อนสักครู่เราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ สนุกมากครับทริปนี้ โคตรมันครับ มีพี่ตู่นะครับ บอกว่าเคยขี่ขึ้นนะครับ วันนี้ขี่ลงเจอฝนด้วยสนุกมากนะครับ ครับบรรยากาศนะครับพี่ตู่มานั่งรอนะโคตรชิลนะครับ นี่เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนะครับ อันนี้เราก็จะมาเป็น QC ตรวจสอบบันไดนะครับ
ตรวจสอบความแข็งแรง
อุ้ย
ให้แม็กเข้ากัน
เฮ้ย คือป่ะล่ะ
จะรู้ได้ไงเรา
เดี๋ยวผมนั่งข้างบนก็ได้
ไม่ ก็นั่งข้างบนด้วยกัน
บรรยากาศตอนนี้นะครับฝนตกอยู่ที่ร้านภูผาสิงห์กาแฟสดนะครับกลับบ้านกันไม่ได้แล้วมืดตึ๊บเลยฝนก็ตกเลยไฟก็ดับเลยนะครับ
ครับผม ตอนนี้ไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับจริงๆแล้วเราอยากให้ฝนตกแต่ตอนกลางวันนะครับ ตอนนี้6 โมงกว่าๆนะครับ กลับบ้านไม่ได้นะ <laughs> ก็มาหลบฝนที่ร้านกาแฟภูสิงห์นะครับ ผาสิงห์นะครับบ้านผาสิงห์นะครับร้าน อะไรนะพี่
ภูผาสิงห์กาแฟสด
ภูผาสิงห์กาแฟสดนะครับ อันนี้ ร้านก็ให้เราขึ้นมานั่งข้างบนนะครับ บรรยากาศโคตรแบบ เหมือนคนเหงาอ่ะนั่งดูฝนตกฟ้าร้องครับ อันนี้ต้องได้นั่งรออย่างเดียวแล้วครับเพราะว่ากลับยังไม่ได้ครับเพราะว่าฝนยังแรงอยู่นะฮะตอนนี้ติดอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 5 คนนะครับ ก็ แต่ว่าสิ่งที่ได้มานะครับบรรยากาศมันสวยมากนะครับ จริงๆครับตื่นเช้ามาจะสวยมากนะครับใครอยากมาเที่ยวใกล้ๆอุดรนะครับมานอนที่บ้าน ผาสิงห์นะครับแนะนำเลยนะครับโอเคครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้วนะครับ รอให้ฝนหยุดมันก็คงไม่หยุดตอนนี้ก็ฝนซาแล้ว เราก็ ต้องเดินทางกลับนะครับ กลับบ้านตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านผาสิงห์นะครับจังหวัดอุดรธานี ก็ไม่มีอะไรให้ถ่ายแล้วนะน่าจะมืดแล้ว ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ